สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ย่านย่าน
เดี๋ยวเรามาเจอนะคะ เพื่อนพ่อนิ่มเพื่อนก็ตัดหวายนะคะนี่ โอ้มีคนสั่งเป็นพันบอกคะนี่
พันเงิน
ป้าพันเงินวิหมาน่ารักมากเลย นี่หมา น่ารักมากเลย ไม่มีขนด้วย โอ้อยากได้แบบนี้เดี๋ยวขอเพื่อนปีหน้าเนาะ ลูกก็ได้ปีละตัว สับปะรดหวานเนาะ
อืม
นี่นะคะ เพื่อนก็ตัดนะคะ ซ่อมนะ เอฟ ซี นี่ตกแต่งโอ้ ตกแต่งหวายนะคะ เพื่อนสั่งคุณหมอ ที่เต่างอยสั่งหนึ่งพันเงินนะคะ แกมีสวนมีสวนเยอะนะคะ ที่กกอกก็มีที่นู่นก็มี ดอกกระเจียวก็มีโอ้คนขยัน ตัดนี่เหมือนง่ายเลยเนาะ
<laughs> หมดง่ายนะ
ไม่ไม่กลัวหนามบ่
มันชินนะว่ายานนะ
อ๋อเพิ่นตัดบ้าดคมแถมีดลาว มีดก็คมหมาก็น่าฮักแท้ ขึ้นรถมาด้วยบ่หมานี่นะ
เออเอาขึ้นตัวท้ายรถมานำ
โอ้เขาชินแล้วเนาะ
อืม ไปใช่ก็ไปนำ
โอ้
ไปอันอันหมู่บ้านอื่นก็ไปนำไปเฮ็ดงานอันอื่นก็ไป
อ้าวไปช่วยงานเขาก็ไปด้วยบ่
<laughs>
ป้า
มันมันมันอยากไปนำคนบ่อยากอยู่เฮือน
ด เขาติดแล้วเนาะโอ้ย
อืม ไปใช่ไปนำ
แล้วไม่ดื้อด้วย นั่งเลยนะนั่นป้าเท้าใหญ่มาก เอฟ ซี ดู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  คุณนะ ขามันเป็นแบบนี้มาแต่เกิดเลยได้เพื่อนวานะ เอานั่งลงเจ้าหนุ่มนั่งลง
อย่าไปเลย
เขามีชื่อว่าอะไรนี่
ทองแก้ว <laughs> ทองแก้ว
ฮะ ทองแก้ว
อืม
เจ้าทองแก้วโอ้เดี๋ยวเดียบน้ำด้วยหันนะขาวขาวไม่เอาไม่เอา
อยากไปหามาข่าว
นั่นแหละอยากมาหาไอ้ขาวนี่แหละ
อืม
ขาวก็หลีกนะขาว เฮ้ยไอ้เจ้าขาวกลัว ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ทักกัน เป็นเพื่อนกันลูกเป็นเพื่อนกัน มันชินแล้ว เอฟ ซี สวนวายเพื่อนก็ไปประจำว่าแม่น้ำปักเราบ่ยกแข้งยกขาแล้ว <laughs>
หัวเจ้าหัวปักถ้ามันปักมันมันที่ครบออกแล้ว
อ้าวมันปักแล้วก็ก็เอาออกเองบ่โอ้ฉลาดมากเลยค่ะดูหน้าตานะ
อืม
เอฟ ซี ดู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  หมาพันธุ์อะไรเนี่ยเตี้ยนะคะแต่ขนไม่มี ใครเห็นก็อยากได้เจ้าของเพื่อนบอกมีคนขอทั้งบ้าน แต่มีลูกตัวเดียวเนาะ
อืมลูกมันอึด
โอ้ เสียดายไม่มีเยอะ เอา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 ย่องมาแล้วย่องมาแล้วค่ะ เอฟ ซี ย่องมาละ ดูเท้าเขาป้าดนิ้วมือยาวจังเลยนะ <laughs> จะนั่งเหรอนั่นน่ะ โห จะไม่กลัวหนามบ่ โอ้ยเอาแล้ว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 ไปวนพ่อละ
ออกไหม
ขาว โอ้ ตัดที่บ้านแล้วเนาะตัดไว้ที่บ้านแล้วด้วย
ตัดในบ้านแล้วก็มาเอาอยู่นี่
โอ้ แล้วแล้วขายยังไงคะนี่ขายอ่ะ
ชาวห้าเนี่ย
ยี่สิบห้าหน่อร้อยบ่
แม่น
โอ้ มีการมีงานสั่งได้นะคะนี่ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยหวายก็ยอดอวบเนาะถึงแม้มันจะหน่อเล็กแต่ว่ายอดมันอวบมาก
อืม ยอดครับ อืม
อันนี้ต้นเตาล้างนี่ต้นเตาล้างเพิ่นก็มีนะคะ เอฟ ซี ฉลาดมากเนาะเพิ่นก็เอามาปลูกไว้ได้ค่ะนี่ หน่อใหญ่เท่าขาแล้วก็มามาตัดแล้วก็เอาไปต้ม ไปแกงเหมือนยอดมะพร้าวเนาะ
แม่นแซ่บกว่ายอดมะพร้าว
เหมือนยอด อร่อยกว่ายอดมะพร้าว นี่นี่นี่ เพื่อนพ่อรุ่นเดียวกันบ่
อืมโรงรุ่นเดียวโรงเรียนปชเดียวแล้ว
อ๋อ อ๋อรุ่นเดียวกับพ่อเปานะคะนี่เพื่อนไม่มีลูกด้วยล่ะ
แมวเก้าชีวิต
อืม
<laughs> ทำไมถึงบอกแบบนั้น
อ่า
ตายแล้วฟื้นเนาะ
อืม
จริงๆนะเนี่ยเพื่อนพ่อนิ่มน่ะ
จุดกลางเต็นท์จนมันเรียบร้อยแล้ว
ตายแล้วฟื้นนะกางเต็นท์จนเก็บเงินฌาปนกิจแล้วเนาะ แล้วคืนชีพมาเฮ้ยนี่ทำงานทุกวันนี้แหละ แกก็มีครอบครัว แต่ไม่มีลูก โอ้อยากให้เพิ่นได้ลูกเบิ่งได้เนาะ แอวกินขนมเบิ่งแน่นะคอยละได้หลายแท้
นี่เด้ ลูกเพิ่นก็มองหน้ากันอยู่นะ
เออน่ะลูกเพิ่นน่ะแนวนั้นละเอานั่งหน้ารถเลยนั่นน่ะกินอาหารยิ่งกว่าคนอีก
บักหยัง
ทองแก้ว
โอ้
โอ้
ท้องแก้วท้องแก้ว
ทองแก้วนะคะชื่อพ่อเอ๋ย
เดี๋ยวจะเจอถุงเงิน คนละเกตคนละเกต
อ่าไป ไปดมกันแล้วไปดมกันแล้วบัดนี้
ถุงเงินเนาะอันน่ะ
อืม
อ่า มีทองแก้ว
อืมทองแก้วกับถุงเงินก็สนใจกันแท้บัดนี้ อย่าเห่ากันเด้อเพื่อนกันนะลูก นี่ไม่ไปไหนอ้อนพ่ออยู่เลยกลัว
แตกหิน
ดูแกตัดง่ายๆพ่อดูแกทำ ชินแล้วแกบอก มีดก็คมคม
ตัดยอดไปบ่น้อง
บ่ได้ตัดแล้วหยอด
ตอนนี้
อ๋อ
ปึ๊บเรียบร้อย
พ่อนิ่มได้ลูกสามคนแล้วพ่นยังไม่มีจักคน ขายทั้งหวายขายทั้งมันนี่สวนมันก็กำลังจะขายเอาเงินไปไว้ไสบัดนี้
โอ้ย
ยิ้มแล้วโอ้ย
เงินใช้ตลอดซื้อตลอด
ได้ลูก
เติมน้ำมันรถยนต์บ้างเนาะ
อืม
ได้ลูกกับป้าเปียก
มอไซค์อีก ฝนก็มาแล้วเด้นี่ อื้อหือ
ได้ลูกกระทบแบบนึงบ่ได้กระทบแบบนึง
อืม
คมมากเลย
มันที่ทกเท่าได้ ไอ้ลูกมันมีผู้อาเช้ากระชายได้มันได้ลูกยามจิบยามปวด
ได้ลูกกระทบคือเก้า
เอฟซีเอ้ยได้ลูกก็ทกเพราะว่าลูกก็ไม่ได้
เออบ่ได้ลูกกระทบ
เออทกคือเก่าเขาบ่เฮ็ดตามเฮาได้ดีแล้วที่ไม่ได้ลูกน่ะ
แม่น โอ้ยบ่ได้ลูกกระทบเท่าเท่า มาเจ็บยามปวดก็มีแต่เมียมีแต่ช่างลูกบ่มี
โอ้ย ทุกข์คือเก่า
จ้างผู้เลี้ยงดู
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
เฮ็ดพินัยกรรมไว้มอบมรดกให้ผู้เลี้ยงดู
ลูกหลานบ่ เลี้ยงลูกหลานไว้เนาะ
อืม อืม หลานก็มีอยู่
โอ้สวนแกก็เยอะอยู่ด้านนี่
หลานก็พอหลาน
โอ้ยหลายสวน
อืมสวนนี่เยอะมาก มรดกตกทอดนี่ถึง ลูกก็ไม่มีนะวันนี้จะทำพินัยกรรมมอบให้ใครเด้
<laughs>
<laughs> หัวเราะแล้ว
ให้หลาน
ให้หลานบ่
อืม
มีคิดไว้ในใจแล้วหรือ
อืม
โอ้เพิ่นมีแล้ว
ประกาศ
หลานก็โอ้ของใครเด้ฐานหลานทางไผ่หลานทางสาวจอยบ่
เออ
โอ้
ผู้ใดได้ได้บอก
ยาก จักไผจะเป็นไผยังไผไผบ่เบิ่งดูแลยามเจ็บยามปวดก็สิให้
โอ
อืม
ใครดูแล้ดีเนาะ
ลูกหลานก็มี
อืม
เฮ็ดพินัยกรรม
เยอะด้วยนะนี่
ไว้ซะเด้อ
อ่าพ่อนิ่มพูดแล้วค่ะ
<laughs> อืม
แล้วเขาสิแย่งกันได้
<laughs> เศรษฐี
เออได้แต่เขาดอก
เอาแล้วแต่เขา เวลาบรอยู่เขาแย่งมรดกตกทอด
อ๋อพ่อพูดแล้วค่ะ เอฟ ซี ต้องทำพินัยกรรม
แม่นเนี่ย
ทำพินัยกรรมไว้ใครเลี้ยงดีแหละให้คนนั้น
ไว้ไม่มีลูกไม่มีหลาน มีแต่หลาน
เพราะว่าบ่มีลูกเด้
โอ้ยน้ำคมเอามีดข้าวหนังนะเอานั่นมาใส่เนี่ยเด้อถุงมือนะ
มันบ่ชินโนมือ
โอ้นมมือไม่ชิน
ถุงมือมันติด มันติดหนาม
อืม
มันติดมันติดถุงมือไปด้วยเนาะ
นี่นะ
แม่น
ไม่เท่ากับมือเรานี่แหละโอ้ย นี่ เอฟ ซี ให้ดู
ไม่ต้อง
รสชาติจะขมๆถ้าใครไม่กินขมนี่คือกินไม่ได้นะคะแต่พวกเรานี่ชอบมาก
โอ้แกงใส่ไก่ปลาใส่ปลา
แกงใส่ไก่ใส่อะไรก็อร่อยค่ะนะคะไม่เอาไปเลยเผาแล้วก็กินจิ้มน้ำพริกหัวโปกก็ยังอร่อยนะคะหวาย
อืม
กระดูกหมู
แซ่บ กินดิบก็ยังอร่อยเนาะใส่กระดูกหมูใส่ไก่ใส่อะไรต่างๆนี่ได้หมดเลยนะคะ นี่วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเพื่อนพ่อก็มาด้วยเราก็เลยมาถ่ายนะคะวิธีตัดหวายนะตอนที่เพื่อนตัดเราไม่ได้ดูจ้อย โอ้มีครบหมดนะคะนี่ ไร่สวนผสมมีทั้งมันมีทั้งของอยู่ของกินนะคะต้นคงต้นแค่อ้าวต้นแค่ตายแล้วเนาะนี่ หนอคงหนอขา
ของเฮาก็ตายแล้วสองต้น
แมงผักโขมกินเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปส่งเห็ดเผาะไปเกาะสมุยนะคะ
ลองดู
สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ